Bombardiro crocodilo. Lirili larilà. Elefante nel deserto che cammina. Tung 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 sahur.
เกมนี้มาจากinspiration มาจาก brainrot meme ที่มาจาก AI ที่ชื่อว่าตุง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 ซาโฮล่ะ <laughs> ไอเจ้าตัวข้างต้นนะครับ เมื่อกี้ตุงตุงตุงกับอะไรนะ มีช้าง <laughs> ช้างกระบองเพชรใส่รองเท้าแตะกับ ฉลามใส่ไนกี้ <laughs> เกมนี้นะ ระวังด้วยมี jump scare ใช่ครับ นั่นคือเกมผีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตุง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 อาปาซี่อะไรนะ <laughs> ชื่อจำชื่อไม่ได้ ในคืน nightmare ของตุงตุงนะครับ โอ้โห ไม่คิดว่าจะมีเกมแบบนี้อยู่ในโลกใบนี้ <laughs> ขออีกรอบ ขออีกรอบ
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto
ตัวอะไรเนี่ย
Bombardiro crocodilo. Te che vola, lirili larilà.
จระเข้ เนี่ย
Elefante nel deserto che cammina qua e là.
ช้าง กระบองเพชรใส่รองเท้าแตะ
Con la sua conchiglia e un orologio.
นั่นแหละคือความแปลกท่านผู้ชม ซึ่งเกมนี้นะครับอาจเป็นเกมผีอย่างที่บอกไป วันนี้เดี๋ยวเรามาแวะดูหน่อย เจ้า brainrot meme จาก AI เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เกมมันจะน่ากลัวแค่ไหน เกมมันรู้สึกว่าเล่นง่ายๆด้วยนะ เนี่ยไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเลย มีเลือกโอ้มีภาษา2ภาษาครับ อินโดนีเซียจากต้นกำเนิดกับอังกฤษนะอังกฤษมา โอเค ลองเริ่มกันหน่อยครับ เจ้าตุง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 อาปาอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้อีกแล้วซาฮูล่ะใช่ไหมตุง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 ซาฮูล่ะ กด F นะครับ เพื่อเปิดตาของคุณ อย่าบอกนะมีลืม มีปิดตาด้วยเหรอ <laughs> อ๋อเพิ่งตื่น โอ้ห้องอะไรเนี่ย ห้องโอ้ ตกใจมันอันนี้มันที่เปิดไฟ โอ้เราเป็นสตรีมเมอร์เหรอตื่นแล้วทำอะไรต่อ ซูม โอ้นี่มันตี 3แล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย ใช่แล้วนี่ตี 3แล้วพี่ ตื่นได้แล้ว เอ้ยไม่ใช่นอนต่อสิ นี่มัน ถึงเวลาซาหัว <laughs> ซาหัวคืออะไรท่านผู้ชม <laughs> มันคืออะไรครับซาหัว แต่ว่า เลยเรา ฉันนอนตอนตี 1เนี่ย ฉันยังคงง่วงนอนมากเลย แล้วก็ตาของฉันเนี่ยรู้สึกว่ามันกำลังจะปิดแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้ว เอาละฉันจะกลับไปนอน ถึงเวลาซาหัวคืออะไร <laughs> อะไรคือเวลาซาหัว ปิด แล้วนอนต่อ เฮ้ย เวลาซาหัวอ้าวกด F เพื่อนอนต่อ <laughs> อย่าบอกนะซาหัวนี่คือการบูชาตั้งตั้งตั้งไม่ใช่ตั้งตั้งตุงตุงตั้งตั้งอะไรนะตุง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 กาปาซีโดจำชื่อไม่ได้อีกรอบสิ
Tung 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 sahur.
ตุงตุงตุงนะครับ ตุงมาก ตุงแค่ไหน หลับต่อดีกว่ามาถึงเวลาซาหัวนะท่านผู้ชม <laughs> ซา นั่นไงไม่ไปซาหัวไง เป็นพิธีลับแน่นอนซาหัว ใครมาเคาะประตูตรงหน้าประตูฉันเนี่ยแต่ว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านเราเลยนะอ้าว เป็นเรื่องแล้วไง หลับต่อด้วย โอ้อินดี้เนาะ โอ้ come on อ๋อเราไปดูนะครับว่าใครโอ้ ตุงตุงสาวหัว ซูมซูม ใจเย็นพี่ โอ้ <laughs> อะไร เอ้า โบกเราหลับเลยอะไรครับเนี่ยตุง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 สาหัวฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่รู้อยู่ที่ไหน เอ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน โอ้เป็นเขาวงกต <laughs> เป็นเขาวงกตครับ เอ้าโดนซาหัว พามาที่นี่เหรอ โดนน้องตุงตุงนะครับน้องตุงตุงโดนน้องตุงตุงเล่นแล้วครับ พามาอุ้ยทางตันอย่าบอกนะต้องวิ่งหนีเขา <laughs> จำไว้ว่าทางนี้คือทางตันอย่าไปทางนี้ อันนี้ก็ตันไหมอันนี้ก็ตันครับอย่าไปอย่าไปโอเคจำเอาไว้จำเอาไว้ โอ้แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะคือมันน่าจะเป็นพิธีกรรมซาฮัวครับเหมือนเราต้องบูชาเขาแต่เราไม่ได้บูชาเขาเขาเลยมาถึงบ้าน แล้วก็ถามว่า ตุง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 ซาฮัว <laughs> โอ้ ห้องโถง อย่าเพิ่งมานะซาฮัว น้องตุงตุง ตุงตุง โอ้มีโน้ตอยู่น้องตุงตุงทิ้งโน้ตอะไรให้หาซาฮัวอาหารเหรออาหารซาฮัวมา6ชิ้นเดี๋ยวอ่ะ <laughs> ยังอ่านไม่เสร็จเลยโอ้เหมือนในนี้เลยเหมือนในตัว หานี่ไงนี่ไงอาหารเหมือนตัวที่ไม่มีหน้าที่เราต้องหาของมาให้อย่าบอกนะ <laughs> เราเก็บปุ๊บ โดนเล่นนะอ่ะ ลองดูหน่อย เฮ้ย โอ้ ตุงตุงตุงใจเย็นตุงตุงเราเอาอาหารมาให้แกไงตุงตุง น้องตุงตุง <laughs> น้องตุงตุงใจเย็นสิ น้องตุงตุง เอาละ นั่นไงอย่างที่ผมคิดไว้เลย เราวิ่งหนีน้องตุงตุงครับตุงตุงซาหัว โอ้โอ้โอ้น่ากลัวแฮะโอ้นี่ไงอาหาร ใจเย็นใจเย็น หยิบอาหารมาครับ โอ้ต้องหา6ชิ้นท่านผู้ชม ได้3อันที่4อยู่นี่ ข้างหน้าทางตันนะต้องรีบออกวิ่งออกมา อันนี้อันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ทางตันทางตันเหมือนกัน โอ้ ทางตันหรือเปล่า โอเค อ่ะฮะ น้องตุงตุงตุง โอเคเดี๋ยวเราเอาไปวางก่อน เฮ้ยตัวปิดทางต้องเจอต้องหา อะไรมาเคาะเหรอ น่าจะใช่ท่านผู้ชม เดินไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าจะหาอะไร มาเปิดทางอ๋อนี่ขวานอยู่นี่ โอ้โอ้โอ้มาแล้ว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  ข้างหน้าเลยครับท่านผู้ชม น้องตุงตุงติด มี5อันแล้วขาดอันสุดท้าย อาจจะโผล่มาตรงนี้ก็ได้นะ นั่นไงมาแล้วมาแล้ว น้องตุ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 งสาหัวข้างหน้าในทางตันไปไม่ได้ ตรงนี้ทางตันเหรอเดี๋ยว นี่ทางอะไรไม่รู้ไปก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้ ขาดอันหนึ่งครับท่านผู้ชมหาสุดท้ายไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ย โอ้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 น่ากลัวน่ากลัว ใจเย็น น้องซาหัว โอ้ โอ้โอ้ยผมวิ่งไม่ได้แล้วผมวิ่งไม่ได้แล้ว ออกไปออกไป ผมวิ่งไม่ได้แล้วชมเออ เออ โดนน้องซาหัวใส่ ไม่อย่าเข้ามากด R เพื่อ reset โอ้โหโอ้ขาดอันเดียวเองเมื่อกี้เอาใหม่เลยมา เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งอัน นั่นไงอ๋อนี่ drop อาหารแล้วครับข้างหน้าเลยวิ่งมาแล้วครับ <laughs> วิ่งมาแล้วแล้วไม่ทางโดนปิดเนี่ยไม่มีเหตุผลเลย อันที่สอง อันที่สามโอ้อันที่สี่ทางยาว ขวานอยู่นี่ขวานอยู่ทางนี้เอ้ย เอ้ยอยู่ข้างหน้าผม ทางตันทางตันเมื่อกี้ทางตัน โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ ไปครับไปครับไปครับยังเหลือ2อันท่านผู้ชมโอ้วิ่งไวขึ้นหรือเปล่าเนี่ยหายไปแล้วหายไปไหนแล้วไม่รู้อ๋อนั่นนะตามมาอยู่ตามมาอยู่ท่านผู้ชมวิ่งครับหนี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 อันนี้โอเคเนี่ยสุดท้ายได้แล้ว โอเค ไปครับดูให้ดีว่าเขาออกมาทางไหน โอ้ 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 ได้แล้ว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  โอ้ น้องซาหัว เย็นเย็นเอ้า อะไรเนี่ยนี่คือแถบอะไรแถบกินนะโอ้เสียวหลัง <laughs> ใครจะเข้าหลังไหมเนี่ยน้องซาหัวตุงตุงอ๋อ โอ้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 กิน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  แล้วทำไมต่อเออน่ะสิ spacebar เพื่อนั่งลงอ่ะน้องซาหัว น้องตุงตุงมากินด้วยกันไหม <laughs> จะได้หายใจร้อนเนี่ย งั้นเรากินก่อนเลยนะอันแรก อ้าว ตี 5แล้ววัด เฮ้ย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  เดี๋ยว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 ผมบังคับไม่ได้ผมบัง อะไรดาบพิฆาตอสูรเหรอ
Tung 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 sahur.
เป็นเนื้อเรื่องที่ดีโอ้นี่ฉันฝันไปเหรอเฮ้ยดีจริงๆเลย และน้องตุงตุงซาหัวคืออะไร <laughs> นั่นแหละสิไปเราไป stream เกมต่อดีกว่า ตอนนี้มันเวลาที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจะต้องไปทำซาหัวแล้วไม่งั้นโดนเล่นแน่นอน spacebar เพื่อไปทำซา <gasps> ยังไม่จบอ่ะ อ๋อฉันต้องการที่จะไปเปิดไฟอ่ะอย่างแรกโอเค เปิดไฟ โดนโดนโดนโอ้นี่ตี 3อยู่เลยอ่ะฮะ โอ้ขอบคุณพระเจ้ามากเลยที่ไม่ได้ตื่นสาย <laughs> เพื่อที่จะไปซาหัว โอเคฉันต้องการที่จะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างแรกก่อน อ้าวเราได้ทำซาหัวครับไม่โดนน้องตุงตุงเล่นแล้วครับ <laughs> เกมอะไรเนี่ยโอเคขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูจนจบ <laughs> โอ้โหเกมอะไรเนี่ยอ้าว เฮ้ยกลับมานั่งได้ไงเนี่ยเอาบั๊กเกมแล้วครับอ้าว
Tung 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 sahur.
เฮ้ย
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
<laughs> คือ อะไรเนี่ย
Hi, seremnya. Tung tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Tung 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 tung.
ปิดเลยมาตุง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 อะไร